ค่ะวันนี้จะมาทำเมนูใหม่นะคะ ลองทายกันดูว่าจะทำเมนูอะไรนะคะ วันนี้เลือกใช้กาแฟเฟรนช์จากฮิลคอปนะคะ กาแฟ 2ช็อตนี่นะคะ เลือกปั่นเป็นเบอร์ที่ละเอียดที่สุดเลยนะคะ เลือกปั่นเบอร์ที่ละเอียดสุด เสียงดังนิดนึงนะคะ ค่ะ เราได้กาแฟที่บดปั่นละเอียดแล้วนะคะ ใช้เบอร์ปั่นที่เป็นเบอร์ละเอียดที่สุดนะคะ ละเอียดมาก อย่างนี้เลยนะ แล้วก็บาสเกตขนาด 58 mm นะคะ เดี๋ยวอัดชาแป๊บนึง ค่ะ ก็อัดชาให้หมด 2ช็อตที่เรา บดไปเมื่อสักครู่นี้แบบนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะใช้ tamper กดนะคะ นะคะ ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเข้าเครื่องชงสดกัน เครื่องรุ่นนี้นะคะ ดึงให้เฉียงเอียงนิดๆอย่างนี้นะคะ เครื่องนี้นะคะเป็นรุ่นกิมิไล 3002 B นะคะ B B บวกนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมากลั่นเอสเปรสโซ่ช็อตให้ดูนะคะ โอเค วางแก้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะใช้เป็นแบบน้ำไหล2ทางนะคะ ฝั่งละ1ออน มาดูกันค่ะ รุ่นนี้มันจะแบบนี้นะคะ ปล่อยน้ำไหลลงมาก่อน นี่ แล้วเขาก็จะสกัด ดูสายเส้นของกาแฟนะคะ ตั้งค่าน้ำที่ 1 ออนอย่างนี้นะคะ 2ฝั่งก็จะเป็นฝั่งละ 1 ออน เป็น 2 ออนนะคะ 2ฝั่ง ดู ครีม่านะคะ ดูครีม่า นะคะ ดูครีมมา ก็ใช้ได้นะคะรุ่นนี้ อยู่ในราคาที่แบบรับได้ เพราะว่าเราก็ตามสเปคตามต้นทุนตามกำลังที่เรามีนะคะ เครื่องนี้ที่ซื้อมา 17,900 บาทจาก Lazada นะคะ ราคาเต็มของเขามันจะ 20,000 กว่านะคะ ถ้าไปซื้อตามร้านใหญ่ๆรุ่นนี้ก็คือแตะ 20,000 ปลายๆนะคะ ก็ถือว่าได้มาราคาที่ถูก เขาก็จะโละสต็อกพอดีเนาะ นี่นะคะ ดูเพื่อนๆดูครีมมา แบบนี้เลย เม็ดกาแฟเป็นของ Hillkop นะคะ ใช้ของ Hillkop สูตร French เป็นแบบอาราบิก้า 100% เมล็ดกาแฟอโรมานะคะ มีความมันเกาะที่เมล็ดด้วย มีคลิปก่อนหน้านี้รีวิวเมล็ดกาแฟไปให้ดูแล้ว เพื่อนๆไปตามดูกันได้นะคะ เราก็ได้กาแฟเอสเพรสโซ่ช็อตมาแล้ว ก็ถือว่า perfect ในระดับหนึ่งนะคะเนี่ย perfect ที่สุดในตอนนี้ของเราแล้ว เพราะว่า เพิ่งเปลี่ยนเครื่องนี่ ได้เครื่องแรงดัน 15 บาร์มานะคะ เดี๋ยวเราไปชงอเมริกาโน่น้ำส้มกันค่ะวันนี้